คนเลยไปซื้อ5เม็ดเลยไอ้ผู้ขายก็ขายยาบ้าใส่ซอง5เม็ดเลย เป็นการประชาสัมพันธ์อีกครับ ผมจะเล่าให้ฟังเลยกัน วันนี้ คณะกรรมการให้ผมพูด ว่าผมร้องอะไรผมเลยบอกว่าการที่ผมยื่นหนังสือไป เมื่อวันที่3
8
ที่8มีนา 2567ผมบอกว่าผม ขอ ให้ รัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขซึ่งออกประกาศกฎกระทรวง ในการแก้ตัวยา นะครับ เรื่องยาเสพติดโดยมี กำหนดว่า ยาบ้าไม่ถึง5เม็ดเนี่ยไม่เกิน5เม็ดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้เสพครับ และนอกจากนั้นยังออก ประเภทยาเสพติดอีกเยอะมากว่าใครมีขนาดนี้ ถือว่า มีไว้เพื่อเสพ ผมว่าการออกอย่างนี้ ผมไม่เห็นด้วยและประชาชนไม่เห็นด้วย กลายเป็นว่าเราไปกำหนด มาตรฐานของยาว่าถ้าเสพเกินเท่านี้ไม่เป็นเท่านี้ ผมก็เลยบอกว่าไอ้ประกาศอันนี้ อันแรก มันทำให้คนติดยาเสพติดมากขึ้น มากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ขณะนี้ ยาเสพติด มันถูกใช่ไหมครับ เดิมเม็ดละ200เวลาจะเสพ มันก็หักครึ่งหนึ่งเพราะมันไม่มีเงินสูบครับ เพื่อจะได้สูบ2 วัน เห็นไหมครับ คุณถ้าเป็นยาแพงคุณก็ไม่สามารถที่จะเสพได้ ทั้งเม็ด ฤทธิ์ยามันก็เข้าตัวเราน้อยใช่ไหมครับ อันที่สองครับต่อมา ยาเม็ดเหลือ100ท่านก็หักอีกเพราะว่าเท่ากับท่านมี100ท่านเสพ2 วัน ตอนนี้ท่านรู้ไหมครับ ว่าเม็ดละเท่าไหร่10 บาท20 บาทแล้วมันมี100 บาท
5 บาท
เม็ด5 บาทแล้วนี่มี100 บาทซื้อได้20 เม็ดครับ พอซื้อ20 เม็ดผมก็มียาเสพ happy แล้วพอโดนจับผมพกไปไหนหรือผมก็เอาไว้5 เม็ด เพื่อไม่ให้โดนจับ ผมบอกเอ๊ะอย่างนี้มันเพลิดเพลินไม่รัฐออกกฎหมายแบบนี้ ผมก็เลยบอกว่ากฎหมายอันนี้เองประกาศอันนี้เองมันทำให้ผู้ติดยาเสพติดเพิ่มขึ้น และที่สำคัญวันนี้ตอนที่ผมไปเป็นผู้ร้องมีครูคนหนึ่งเป็นอาจารย์คนหนึ่งอยู่ปราจีนบุรีก็ร้องเหมือนกันเขาก็เลยเอามานั่ง เป็นฝ่ายผู้ร้องร่วมกับผมไม่รู้จักเลย คือมาโดยไม่นัดหมายเพราะเขาก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน เขาก็มาให้ข้อมูลเหมือนกันว่าเด็กโรงเรียนเขามี90คนติดยาเสพติดไป40กว่าคน ผมถามว่า ไม่รู้ไปเข้าหูรัฐมนตรีหรือเปล่าวันนี้ที่อาจารย์พูด สองครับ ทำให้ผู้มีผู้ค้ารายย่อยมากขึ้น ไม่มากยังไงอ่ะก็สิ่งที่เวลามันจะขายเยอะๆกลัวตำรวจ พอตำรวจจะจับสบายเลยใส่ซองแผงละ5 เม็ดทำไงรู้ไหมครับท่าน ท่านเคยเห็นไหมครับเวลาเราไปร้านของชำเขาจะมีถั่วหรืออะไรเนี่ยห้อยเป็นแผงนะพอดึงทีเอามาแผงหนึ่งอ่ะ แล้วก็มาแก้มเหล้าอ่ะถั่วลิสงอ่ะ บางทีก็เป็นหอยอะไรที่ปากอ้า มาห้อยไว้ ถั่วอะไรมะม่วงหิมพานต์ห้อยไว้เดี๋ยวนี้คนขายยาบ้าทำแบบเดียวกันครับ ทำแผงแล้วยาบ้าแปะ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 ไว้เป็นแผงพอคุณจะซื้อไป5 เม็ดก็ดึงมาแผงนึงออกไป เห็นไหมครับ การค้ารายย่อยก็มากขึ้นและคนพวกนี้บางทีซื้อไปก็ไปขายต่อ
ภาพหลาเลยในโซเชียลหาได้ง่ายๆนะ
นี่ครับ นี่ครับ ในโซเชียล เห็นเลยครับ
search ไปก็ขึ้นนะคะ
นี่ search ไปเลย ขึ้นหมดครับ นี่ครับ ทำแบบนี้แล้ว ผมไม่รู้ว่ารัฐมนตรีเห็นหรือเปล่า รัฐมนตรีใส่แว่นหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้ข้าราชการที่ให้ข้อมูลมันเห็นหรือเปล่าไม่รู้ หรือให้ข้อมูลแล้วได้เรื่องยศเรื่องตำแหน่งกัน แต่ประชาชนพวกเรา เดือดร้อน อยู่กับในวังวนของโจรหรือของ เพื่อจิตเวชที่เกี่ยวกับยาเสพติดเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้อีกครับต่อไปอีกครับ นี่คือผลพวงของยาบ้า5 เม็ดครับ search ไปเลยครับนี่ชาวบ้านเขาทำมาให้ครับ
อันนี้ search จาก Google search แค่ว่า
จาก Google ครับว่าเขียนว่าไง
ยาบ้าแผงแค่นี้ขึ้นแล้ว
เขียนว่ายาบ้าแผงขึ้นแล้วครับ ไม่รู้ว่ากระทรวงทำหรือเปล่าดูครับนี่ครับ ผลพวงครับ3ทำให้ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ทุจริตมากขึ้น ผมเคยบอกแล้วผมก็ชี้แจงเขาคณะผู้ตรวจการแผ่นดิน ผมจับ100 เม็ด ผมก็ตังไปดิ แล้วก็ยึดยา ถ้าเกิดตำรวจชั่วตำรวจเลวดันเอายาที่ยึดเนี่ยไปขายต่ออีก ปรากฏอยู่แล้ว แต่เอา5 เม็ด ทำบันทึกจับกุมโดยให้พวกนี้บอกว่าผมจะเข้าบำบัด พอเข้าไปบำบัดสู่กระบวนการ เอาละอาจจะไปฟ้องศาลบอกมีกฎหมายฟ้องศาลศาลก็รอลงอาญาครับ อาจจะปรับ 2,000 4,000 พอไม่มีเงินกลับก็ไปบำเพ็ญประโยชน์ ก็ทำไปเป็นประโยชน์ยังตำรวจยังไม่กลับจากศาลเลยไอ้คนนี้กลับไป รอที่บ้านแล้ว เพราะศาลไม่ได้ลงโทษ เอ้าเพราะศาล ตัดสิน รอลงอาญา แล้วก็ปรับแล้วไม่ปรับก็นั่นไป ศาลก็ไม่ได้บังคับให้ไปบำบัดครับ สมัยก่อนมันมีบังคับบำบัด สมัครใจบำบัดศาลก็ตัดสินให้เอาไปบังคับบำบัดแต่เดี๋ยวนี้ที่บำบัดมันไม่มี ไม่พร้อม วันนี้กระทรวงชี้แจงว่าทั้งประเทศ มีโรงพยาบาลที่สามารถจะมีจิตเวช ดูแลทั่วประเทศมี20 แห่งครับ ผมถามว่าพอไหมและออกกฎหมายทำไม มีอเจนดาอื่นหรือเปล่าที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีโครงการสร้าง สถานบำบัดทั่วประเทศใช้งบ สัก50,000 ล้านหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่รู้นะ คนในกระทรวงเขาบอกมา เดี๋ยวท่านจับตาดูมองเลยกัน เดี๋ยวต้องมีการของงบแบบนี้หรือเปล่าลองไปดู และที่จะทำนั้นเนี่ย มีเบื้องบ้างเบื้องหลังมีอเจนดาหรือเปล่าใครได้ประโยชน์หรือเปล่า แต่ถ้าได้ประโยชน์เงินภาษีของเรานะครับ 4ครับ ทำให้อะไรรู้ไหมครับรัฐส่งเสริม ให้ผู้ค้ายาเสพติดหรือผู้ติดยาเสพติดมากขึ้นโดยเอาเพดานเนี่ยเป็นตัวจับและเอาประกาศตัวนี้มาเป็นตัวจับเพราะประกาศที่ออกมาท้ายตัวเนี้ย มันมีอีกยาเสพติดมอร์ฟีนยาบ้ายาเสียสาว ซึ่งความจริงสมัยก่อนมีแล้วผิดเดี๋ยวนี้บอกมีไว้เสพได้ ผมยกตัวอย่างว่ามียาเสพติดยาเสียสาว บอกถ้า10 เม็ด อยู่ถือว่าเป็นถ้ารับเป็นผู้เสพไปบำบัดแล้ววันนี้ถามกระทรวงตอบดีมาก เพราะวันยาพวกนี้เขาขายมาเป็นแผงแผง10 เม็ดเลยเอา10 เม็ดเป็นเกณฑ์ดูท่านดูความคิดของเขาดิ ที่เอา10 เม็ดเนี่ยว่าอยู่ท้ายประกาศอันเนี้ยเพราะว่าแผงยาแผงละ10 เม็ดดูคิดดูดิ ก็ออก2 เม็ดได้ไหมหรือเม็ดหนึ่งเวลาขายก็ไป แกะมาทีละเม็ดหรือทีละแผงแผงหักนี้ก็ได้นี่ แต่ไปออกรองรับตัวนี้ และยาเสียสาวใครเป็นคนถือครับผู้ชายทั้งนั้น ผู้หญิงก็ไม่ถือหรอกครับ เพราะผู้หญิงถ้าเสียสาวไม่ต้องกินยาเสียสาวรอบยอมเขาก็เสียสาวแล้ว แต่ที่เสียสาวเพราะผู้ชายต้อง ใช้เพราะเวลาไปกินเหล้าไปเจอสาวไปกินเหล้าชนแก้วกันพอไอ้นี่เผลอก็ยานี่ใส่ไป แล้วก็หลับพอ